สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีเน็ตฟรีของ AIS มาแจกกันนะคะสำหรับวันนี้เรามีมาให้ทั้งหมดอยู่ที่ 8 ตัวเลยนะคะ ใครสนใจสามารถไปดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เราไปเริ่มกันตัวที่ 1 กันเลยค่ะ ตัวที่ 1 นะคะจะเป็นดอกจัน 550 ดอกจัน 320 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะเป็นเน็ตสำหรับ 4G หรือ 3G นะคะ มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1 Mbps นะคะ ใช้งานได้นานถึง 1 วันนะคะ เราไปดูตัวที่ 2 กันเลยค่ะ ตัวที่ 2 นะคะจะเป็นดอกจัน 550 ดอกจัน 3386 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะเป็นเน็ตไม่จำกัดนะคะ มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1 Mbps เลยนะคะ และใช้งานได้นานอยู่ที่ 1 วันนะคะ ใครสนใจลองกดสมัครกันได้นะคะ เราไปดูตัวที่ 3 เลยค่ะ ตัวที่ 3 นะคะจะเป็นดอกจัน 550 ดอกจัน 3361 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ 400 MB นะคะ หรือมีความเร็วอยู่ที่ 512 kbps นะคะ มีอายุการใช้งานได้นานอยู่ที่ 1 วันนะคะ เราไปดูตัวที่ 4 ของวันนี้กันเลยค่ะ ตัวที่ 4 นะคะจะเป็นดอกจัน 550 ค่ะ ดอกจัน 3362 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะจะเป็นเน็ตไม่จำกัดนะคะ จะมีความเร็วอยู่ที่ 2 Mbps นะคะ มีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะคะ เราไปดูตัวที่ 5 กันเลยค่ะ ตัวที่ 5 นะคะจะเป็นดอกจัน 550 ดอกจัน 3363 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะเป็นเน็ตไม่อั้นไม่จำกัดนะคะ มีความเร็วสูงสุดถึง 6 Mbps เลยนะคะ และใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะคะ ลองกดสมัครกันได้นะคะ สมัครได้เป็นบางซิมนะคะ หรือบางซิมอาจจะสมัครไม่ได้นะคะ เราไปดูตัวที่ 6 กันเลยค่ะ ตัวที่ 6 นะคะจะเป็นดอกจัน 550 ดอกจัน 3364 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ 2 กิกนะคะ มีอายุการใช้งานได้ถึง 7 วันกันเลยนะคะ เราไปดูตัวที่ 7 กันเลยค่ะ ตัวที่ 7 นะคะ จะเป็นดอกจัน 550 ดอกจัน 3365 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ เป็นเน็ตไม่จำกัดนะคะ จะมีความเร็วอยู่ที่ 512 kbps เลยนะคะ และมีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 7 วันนะคะ เราไปดูตัวที่ 8 กันเลยค่ะ เป็นตัวสุดท้ายของวันนี้กันแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ จะเป็นดอกจัน 550 ดอกจัน 3366 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ จะมีความเร็วอยู่ที่ 5 กิกนะคะ มีอายุการใช้งานได้ถึง 7 วันเหมือนกันเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเน็ตฟรี 8 ตัวของวันนี้นะคะ สำหรับใครสนใจสามารถลองกดสมัครกันได้นะคะ สมัครได้เป็นบางซิมนะคะ หรือบางซิมอาจจะสมัครไม่ได้นะคะ ลองกดสมัครกันก่อนได้นะคะ ใครอยากพบเราแบบนี้สามารถติดตามได้เลยนะคะ เราจะมีมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่สนใจซิมเน็ตรายปีนะคะ เราเฉลี่ยมาให้แล้วนะคะ เฉลี่ยตกเดือนละ100เดียวเองนะคะ สามารถกดซื้อได้ที่ใต้คำอธิบายได้เลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ เราแนะนำให้กดเลยนะคะ